คำเตือนโปรดระวังมิจฉาชีพหากซื้อสินค้าระบบกรุณาตรวจสอบราคาให้เหมาะสมก่อน หรือจะทักแชทแฟนเพจมาตรวจสอบกันก่อน ช่วงนี้โจรมันชุมระวังกันด้วยเด้อ
สวัสดีมิตรและนักวัวทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้อีกหนึ่งตัวนะผมของทาง nubwox นะครับในตัวนี้ผมก็มีชื่อรุ่นว่า x หนึ่งหนึ่งสาม นั่นเองนะครับก็จะเห็นกันอยู่แล้วว่าเป็นเก้าอี้ gaming แบบมีไฟนั่นเองนะครับอ่าสำหรับใครที่สนใจเก้าอี้มีไฟอยู่ต้องดูตัวนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดฟังก์ชันต่างๆนะครับผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ตามช่องทางอื่นๆนะครับผม TikTok ไอ จี Facebook นะครับฝากกันด้วยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวนี้จะมาดูสเปคแล้วก็ตัวฟังก์ชันของตัว x หนึ่งหนึ่งสาม กันนะครับเริ่มจากตัวสเปคก่อนเลยนะครับผมตัว Dimension ของเขานะครับจากไหล่ซ้ายถึงไหล่ขวาตรงนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบหกเซนติเมตรด้วยกันนะครับผมนี่จากนี่ถึงนี่นะแล้วก็ตัวเบาะตรงนี้นะครับผมจากซ้ายไปขวานะครับผมก็จะเท่ากับตัวนี้เลยก็คือ ห้าสิบหกเซนติเมตรนั่นเองแล้วก็จากที่รองแขนของเขานะครับจากซ้ายไปขวานะครับจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเซนติเมตรด้วยกันนะครับแล้วก็บริเวณความลึกของตัวนี้นะครับผมจากด้านหน้าไปด้านหลังตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบหกเซนติเมตรเช่นเดียวกันความสูงของเบาะนะครับผมจากข้างบนตรงนี้นะถึงบริเวณตรงนี้นะครับผมตรงกลางตรงนี้นะก็จะอยู่ที่ แปดสิบสามเซนติเมตรด้วยกันฐานล้อตัวนี้ของเขานะครับจะเป็นเหล็กนั่นเองนะครับแล้วก็บริเวณความกว้างของเขานะครับผมความกว้างฐานล้อนะครับจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ดเซนติเมตรด้วยกันบริเวณความสูงเขานะครับความสูงโดยรวมนะจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ที่ต่ำสุดนะครับแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเซนติเมตรด้วยกันคร่าวๆตัว Dimension ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมาเรามาดูตัวรายละเอียดของตัวเบาะกันบ้างนะครับตัวหนังของเขานะครับจะเป็นหนัง พี ยู นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าภายในเนี่ยจะบุไปด้วย Memory Foam เลยนะครับผมสลายแรงต้านได้อย่างดีนะครับผมบริเวณตัวสีของเขานะครับผมก็จะเป็นสีดำตัดแดงแล้วก็ตัดสลับกับขาวด้วยนะครับผมตัวพื้นเบสเนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้ซะมากกว่านะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยจะเป็นสีแดงตามลงมานะครับรองลงมาอีกก็จะเป็นตัวสีขาวนั่นเองนะครับนี่บริเวณด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวเบาะเนี่ยจะเป็นลายแถบซิ่งเหมือนแบบว่าแถบซิ่งบนตัวรถอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ตัวเบาะตรงนี้นะผมเบาะรองตรงนี้นะฮะเบาะรองหลังนะครับจะเป็นลาย nubwo X Series ตัว X สีแดงใหญ่ๆแบบนี้กันไปเลยนะครับหมอนรองคอตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวลายนะก็จะเล่นตัว X ใหญ่ๆแบบนี้เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะครับพิมพ์ว่า X Series แบบนี้ตัวเบสของหมอนนะครับสีก็จะเป็นสีดำแบบนี้แล้วก็ตัดสลับกับสีขาวนั่นเองนะครับด้านบนตรงนี้เป็นโลโก้ nubwo X นั่นเองแล้วก็ตัวที่รองมือตรงนี้นะผมตัวที่รองแขนของเรานะครับก็สามารถปรับได้ที่ซ้ายขวาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนะซ้ายขวาแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้นลงนั่นเองนะปึ๊บแบบนี้นะครับอ่าประมาณสิบเซนติเมตรนะครับผมที่สามารถปรับได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็การปรับเอนของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็คือแบบว่านอนไปได้เลยนะครับผมตอนนี้แบบสามารถนอนเล่นเกมได้แบบสบายมากๆนะอ่ะทีนี้เรามาดูบริเวณด้านหลังกันบ้าง บริเวณด้านหลังของเขานะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นโลโก้ nubwo X อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็เล่นลวดลายตรงนี้นะครับ เน้นตัว X สีแดงแบบนี้ เพิ่มความฉูดฉาดกันไปนะฮะ nubwo X Series แบบนี้กันไปเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพื้นเบจสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวพอร์ตของไฟนะครับจะเป็นพอร์ตแบบ ยู เอส บี นั่นเองนะครับ เราสามารถเอาไปเสียบกับปลั๊กที่มี ยู เอส บี ได้ หรือว่าจะไปเสียบกับเคสคอมพิวเตอร์ หรือจะเสียบกับ power bank อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของคุณผู้ชมเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูไฮไลท์ของเขากันบ้างนะครับนั่นก็คือตัวไฟของเขานั่นเองนะครับ ตัวไฟเนี่ยจะฝังอยู่บริเวณทั้งตัวเบาะด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะบริเวณด้านบนตรงนี้ รอบนี้เลยนะครับผมตัวรอบเบาะกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็ด้านนอกของเขานะครับจะมีตาข่ายสีขาวนะครับบังเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านในอีกทีนึงเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับผมเขาก็จะบังไฟตรงนี้เอาไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่โดนไฟมาก เวลาเรานั่งจะได้ไม่ร้อนเกินไปนะครับ แต่จริงๆนั่งแล้วมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรเลยนะฮะนั่งนานๆได้แบบว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ตัว x หนึ่งหนึ่งสาม ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับรีโมทแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไว้ปรับเล่นได้นั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดของไฟแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็การปรับโหมดนั่นเองปุ๊บปรับโหมดแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับ speed ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าอันนี้ก็สูงสุดใช่ไหมอันนี้ก็จะเอาต่ำสุดอันนี้ก็จะช้าแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการลดไฟเพิ่มไฟได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าตัวลดไฟเพิ่มไฟเนี่ยจะต้องเป็นโหมดที่เป็นโหมดไฟแบบ solid หรือว่าสีล้วนแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่เขาจะสามารถลดไฟได้แบบนี้ปุ๊บอ่าแบบนี้ได้เลยนะครับ ตามความชอบของเรานะครับ แล้วก็จะมีบริเวณตัวไฟแบบว่าสีล้วนให้นะครับ เราสามารถเลือกปรับได้สีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลืองส้มอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ เข้าใจง่ายครับสำหรับตัวรีโมทอันนี้นะครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้นะผมคนที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยก็สามารถนั่งได้แบบว่าสบายๆกันเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับได้นิดหน่อยนะครับผมสำหรับตัวเบาะนี้นะเพื่อให้รับกับสรีระของเราได้มากขึ้นนะครับรองรับน้ำหนักนะครับผมก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมอะไรประมาณนี้ก็ยังพอได้อยู่นะโอเคครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวเก้าอี้ x หนึ่งหนึ่งสาม นะครับใครที่ชื่นชอบเก้าอี้มีไฟแบบนี้ก็สามารถหาทำซื้อได้แล้วนะผมตามร้านสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับหรือจะติดต่อมาทางเพจของเราก็ได้นะครับผม nubwo Gaming Gear นะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะผมฝากกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ Follow ตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับผม TikTok ไอ จี นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ